นี่คืองานตึกแหบ้านหนองไผ่ในมื้อนี้ ผืนละร้อยบาททุกที่ในมื้อนี้ จะลุงแหผืนละร้อยได้มื้อนี้ ใครในป่าใหญ่จะมีรางวัลสามรางวัลนี่พระเจ้าประกาศ นี่คืองานตึกจะดุ้งหนองแบนตึกแหเนาะ จะดุ้งแหผืนละร้อยทุกที่ได้ ตอนเช้ามื้อนี้พาป๋าทองคำพาชมได้พามาเบิ่งมาชม งานตึกจะดุ้งตึกแห พระเจ้าย่อทึกปลาได้ขยอยังบ่ได้เอาเลยยังบ่ได้เอา ย่อจะซื้อได้ทึกก็ได้ปล่อยได้นี่ เขากติกาเขาเจ้าว่าสามโมงได้สามโมงจะใช่เอาเอาตึกไว้ไง อันนี้เพิ่นย่อย่อ ย่อจะดุ้งเราเบิ่งทึกซ้ำได้แต่เอาบ่ได้ได้บ่ฮอดสามโมงเนาะบ่ฮอดสามโมงก็จะบ่ให้ เพราะกติกาเขาเจ้าสามโมงจึงมีการย่อได้
อย่าย่อไปอย่าย่อให้มัน
พระเจ้าตั้งกติกาไว้แล้วคือสามโมงเนาะ ย่อนี้ย่อถือก็บ่ได้ได้ บ่ได้เขาเจ้าบ่เอา เพราะยังบ่ถึงเวลาเวลาก็คือสามโมงตรงนะ จะต้องแห่พื้นละร้อยทุกที่ได้บ่นี้บริเวณ หนองแบนบ้านหนองไผ่บ่นี้ คนก็หลายพอสมควรอยู่ได้เบิ่งแล้ว น้องก็บ่เลิกได้เบิ่งแล้วเจ้าลงมายืนได้ทุกที่ได้
มา
คนเริ่มมาหลายแล้วนะ คนเริ่มมาหลายแล้ว กรรมการพระเจ้าประกาศ วันนี้เป็นภายได้ปลาใหญ่มีรางวัลสามรางวัลนะวันนี้ประมงคนบอกกล่าวมาดังนั้น มาตึกปลาวันนี้ได้รางวัลคนได้ภายได้ปลาใหญ่ได้รางวัลล่ะ
จะเฮาลง
ปลาตองกายก็ใครได้ปลาตองกายใหญ่ก็จะได้รางวัลนะคนว่าประกาศมาดังนั้นนะ อย่าลืมไปแจ้งคณะกรรมการให้ภายได้ปลาใหญ่มื้อนี้จะได้รางวัลสามรางวัลเด้อมื้อนี้ งาน ผ้าป่าบ้านหนองไผ่เนาะมื้อนี้วันที่สี่เนี่ยมื้อนี้วันที่สี่ กรรมการกับเจ้า ประกาศไว้นั้น นี่ละงานตึกแห่บ้านหนองไผ่เนาะมื้อนี้ ปืนละร้อย แห่จะดุ้งปืนละร้อยได้มื้อนี้ พระเจ้ากำลัง ใช้จะดุ้งกันผู้ใดกำลังมัน กลางจะดุ้งไว้ไง พาการกลางจะดุ้งได้ หลายบ้านหลายเมืองมาได้บ่นี่ เซียนจะดุ้งเนี่ยเซียนจะดุ้ง นี่เซียนจะดุ้งได้ จะดุ้งหลายมันนี่เบิ่งแล้วหลายได้ หลายพอสมควรได้มื้อนี้ ดุ้งจะดุ้งนี่
เคยระยะบุก
งานจะดุ้งบ้านหนองไผ่มื้อนี้คึกคืนได้มื้อนี้ มีเครื่องเสียงเล่าใจไว้ง่ายมื้อนี้ม่วนหลายม่วนหลายในมื้อนี้ มีเครื่องเสียงเปิดได้คณะกรรมการเพิ่นก็คึกคืนแต่ได้มื้อนี้ งานตึกแหบ้านหนองไผ่ลงมื้อนี้คักได้ บรรยากาศโรแมนติก